สวัสดีครับทุกคนและ Creature of Sonaria ในวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนมาทำการเล่นตัวละครธีมแต่งสีกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช่แล้วครับผมในวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นกับตัวละครที่มีชื่อว่า Dalghara นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะมาเล่นในการแต่งสีเป็นเจ้า Dalghara เหมือนกันนะครับผม <laughs> ก็อารมณ์แบบ Dalghara Dalghara เลยนะครับผมนะก็ Dalghara นะครับผมใครที่งงเนี่ยว่าคือตัวละครอะไรใช่ไหมก็ Dalghara เนี่ยจะเป็นทางด้านของสัตว์ประหลาดนะครับผมนะคู่ปรับของ Mothra ที่ปรากฏตัวมาในภาพยนตร์ไตรภาคของ Mothra นั่นเองนะครับผมนะก็คือนี่แบบชื่อเดียวกันเลยนะแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาแต่งสีเป็น Dalghara นะครับผมก็อาจจะงงๆนิดหน่อยแหละนะครับว่าจะเรียกชื่อ Dalghara ตัวไหนดี Dalghara ของ Mothra หรือว่า Dalghara ของตัวนี้ดีนั่นเองนะครับเอาเป็นว่ามันคือ Dalghara นั่นแหละซึ่งการแต่งสีครั้งนี้เนี่ยก็แต่งสีโดยน้องเนโกะนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับการแต่งสีให้ในครั้งนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมการแต่งสีก็เหมือนเจ้า Dalghara เลยนะครับผมที่มีพื้นฐานของมันนะครับผมจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นปีกหรือว่าอะไรตรงนี้ด้วยนะครับที่เป็นสีเนื้อๆนะก็เหมือนในหนังเลยนะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เหมือนในหนังอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของที่ว่าตัวละครตัวนี้สามารถที่จะบินแล้วก็อยู่ในน้ำได้ด้วยนะครับซึ่งในหนังเนี่ยมันก็สามารถจะบินนะครับแล้วก็อยู่ในน้ำได้เช่นเดียวกันนั่นเองสำหรับเจ้า Dalghara นะโอ้โหอะไรมันจะเหมือนสักขนาดนี้เนี่ยสงสัยทางตัวเกมนะครับผมเขาคงได้รับแรงบันดาลใจเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมาจากในหนังหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนไปให้ดูกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะเล่นสนุกกันแค่ไหนกันเชียวแล้วก็นี่เลยนะครับผม stat ต่างๆทุกคนสามารถดูได้ขวามือตรงนี้เลยนะครับผมเป็นตัวกินพืช tier สี่นะครับผมเลือด เจ็ดพัน แน่ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคถ้างั้นไปเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้จะเล่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนไปกันครับโอเคมาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Dalghara ตัวนี้ครับผมโอ้โหข้างหลังเฮ้ยอะไรนั่นน่ะเกือบไปแล้วทุกคนตัวอะไรไม่รู้ดำๆนะครับน่าจะเป็นตัวรายเดือนหรือมั้งน่ะเฮ้ยทำไมมันอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้โหดูดินะครับผมน่าจะหนีมาทันแหละพอดีเลยนะครับถ้ามันอยู่เนี่ยผมว่าผมอาจจะเป็นอาหารให้มันแล้วก็เป็นไปได้นะครับผมนะซึ่งโอ้โหตอนนี้ครับผมบรรยากาศในเกมก็กลางคืนอีกแล้วนะครับเข้าเกมทีใดในกลางคืนตลอดเลยนะซึ่งเห็นไหมทุกคนจุดเด่นของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยคือเราสามารถที่จะบินได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยบินได้เฉยเลยนะครับอยู่ในน้ำได้อีกต่างหากคือแบบโคตรเท่เลยนะครับโคตรดีเลยนะซึ่งนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นตัวบินนี่หว่าใช่ปะเออแต่ว่าอยู่ในน้ำได้ด้วยนะครับอันนี้ผมก็งงเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมอ่ะมาครับจังหวะนี้ผมว่าผมต้องหาอาหารกินก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมหลอดอาหารเหลือแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะซึ่งตัวละครตัวนี้นะผมก็จะเป็นตัวละครที่กินพืชด้วยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวหาพืชกินก่อนก็แล้วกันแต่ทีนี้น่าจะมีอยู่เนาะคิดอยู่นะครับว่าจะเอาพืชใต้น้ำหรือว่าพืชบนบกดีเฮ้ยพืชบนบกเราน่าจะกินได้เหมือนกันนะใช่ป่ะเออแต่ว่ามันคงจะช้ามั้งถ้าอยู่บนบกอ่ะเดี๋ยวลองดูดิจะช้าหรือเปล่าน่าจะช้านะผมว่าลองดูปุ๊บอ่าโอ้โหบนบกช้ามากทุกคนแต่ว่าเรายังสามารถที่จะกระโดดแล้วก็บินได้อยู่นะครับถือว่าเป็นข้อได้ข้อดีไปก็แล้วกันเนาะโอเคมาครับจังหวะนี้ดมกลิ่นก่อนในน้ำก็ได้ทั้งนั้นตรงนี้มีอาหารให้กินป่ะข้างหน้าตรงนี้นะครับผมน่าจะมีเฮ้ยไอตัวเมื่อกี้ดีหว่าใช่ป่ะเฮ้ยน่าจะตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกอะเห็นป่ะน่าจะเป็นตัวลายเดือนไหมตัวสีดำทมิฬเลยอะดูดิเฮ้ยว่าไงเพื่อนว่าไงเฮ้ยมันอยู่นิ่งๆวะมันอาจจะกำลัง เอ เอฟ เค อยู่ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เราอย่าไปยุ่งกันเลยดีกว่าขึ้นบนบกดีกว่าถ้างั้นไม่เอาในน้ำก็น่ากลัวนะครับผมไปครับจังหวะนี้ spacebar ครับพุ่งเข้าไปครับแล้วก็บินนี่ ตัวในน้ำจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับเอ้ยไม่ใช่สิตัวบินนี่หว่าไม่ใช่ตัวในน้ำนะครับพูดผิดมันคือตัวบินนะทุกคนแต่ว่าอยู่ในน้ำได้เออโอเคมาครับจังหวะนี้ขออนุญาตกินเบอร์รี่ก่อนก็แล้วกันอร่อยอร่อยเลยแล้วก็หูข้างหน้ามีทางด้านของอะไรไม่รู้นะครับจีโอทารอกกับอะไรสักอย่างไม่มั่นใจเนาะแล้วก็ตอนนี้ผมก็เล่นโต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะควรจะกด Elder หรือไม่ทุกคนไม่ควรดีกว่านะไม่ต้องกดดีกว่าเราเล่นแบบนี้ไปกันแล้วกันเนาะตัวละครตัวนี้นะครับผมจะมีท่าตามนี้เลยนะเป็นท่า Water Gale กับท่า Dazzling Flash นั่นเองนะครับมีสองท่าให้เราใช้เนาะโอเคมาครับจังหวะนี้เราไปไหนดีวะเฮ้ยผมดูแผนที่ก่อนอ่าตอนนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีคนอยู่กลาง map ทะเลทรายตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้น่าจะมีคนอยู่เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในข้างหน้านะ <laughs> มาครับจังหวะนี้ไปครับต้องบินครับผมนี่เพอเพอผมว่าบินไวกว่าว่ายน้ำอีกนะเนี่ยดูดิโอ้โหขี้โกงจัดอะนอกจากสามารถว่ายน้ำได้แล้วยังสามารถบินข้าม map ได้อีกต่างหากนะครับผมนะมาครับจังหวะนี้โอ้โหนกอีกาตรงนี้มีนกอีกาหนึ่งตัวครับผมใช่ไหมน่าจะใช่แล้วก็ตรงนี้ตัวอะไรวะนั่นน่ะหนึ่งตัวนะครับผมลงน้ำก่อนปุ๊บหลบก่อนหลบก่อนเสียดายนะตัวละครตัวนี้ทุกคนไม่มีเป็นท่านี่นะไม่มีเป็นท่าเขาเรียกว่าอะไรท่าข้ามนะโคตรเสียดายเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันได้ท่าบินมาก็โอเคละแล้วก็ตรงนี้ครับผมเป็นถิ่นฐานของอะไรเนี่ยรู้สึกว่าเป็นถิ่นฐานของเจ้าตัวอะไรนะว่าตัวกุ้งเออระวังไว้เฮ้ยอาจจะโดนคาบก็เป็นไปได้ไปก่อนครับจังหวะนี้เอ้ยเอ้าโทษติดเอ้ยติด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 โอเคเฮ้ยเฮ้ยตามได้อยู่ตามได้อยู่กัดนี่กัดโดนนี่โดนไหมกัดกัดอีกาเลยกัดเออเออกัดเลยสวย โอ้กัดเลยกัดเลยโอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเราสามารถโอ้มันโตพอดีเว้ยเฮ้ยมันโตเราหนีก่อนเออไม่เอาไม่เอาไปแล้วไปแล้วโอ้โหมันโตพอดีเลยแล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยอ่าตรงนี้อ๋อมีเป็นอ่าภูมิภาคการอพยพอยู่นะครับทุกคนได้ buff เพิ่มด้วยนะแล้วก็ตรงนี้ตัวอะไรนั่นน่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะอยู่ในน้ำเหรอตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรอ่ะกัดก่อนเออกัดดูสิ damage เท่าไหร่เรากัดโดนไหม damage เท่าไหร่เฮ้ยอันนี้มันเขี้ยวกุดเปล่าวะกัดครับโอ้โหสองร้อยสองร้อยสองร้อย เออกัดกัด กัด โดนไหมเนี่ยเหมือนไม่โดนเลยโดนอยู่โดนอยู่ อย่ามันขึ้นน้ำอย่าขึ้นเอ้ยอย่ามันขึ้นบกโอเคเฮ้ยอันนี้มาแล้วไออีกามาอีกามาอีกามันแค้นเราโอเคถอยก่อนทันอยู่ <laughs> โดนแค้นเฉยเลยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับผมเราก็สามารถจะหนีได้โอเคไปไงไปนู่นแล้วว่ะเฮ้ยอะไรนั่นน่ะอันตรายมันตามว่ะมันตามว่ะจังหวะนี้ทุกคนคิดว่าผมจะสู้ไหวปะลองดูไหมเออน่าลองนะ มาครับท่าเลยลองใช้ท่าเลยท่าสองท่าแฟดเลย ดูสิกัดเออกัดโดนไหมโหไม่โดนว่ะ <laughs> ผมเล็งไม่ถูกโอ้โหพลาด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 เอาใหม่ตอนนี้ก็เช้าพอดีครับทุกคนบรรยากาศสวยงามท้องฟ้าอรุณยามเช้ากัดครับ เออโดนอุ้ยมันกัดเราเจ็ดสิบแปด เราจะกัดมันแรงกว่าหรือเปล่าเรากัดมันสองร้อยโอเคได้อยู่ท่าสองครับเออโดนแฟช สวยงามโดนไป กัดกัดโดนกัดกัดเออโดนไหมเนี่ยเหมือนไม่โดนเลย โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ ที่มันลงแล้วมันลงพื้นแล้วท่าหนึ่งก็เอ้ยโอเคสวยงาม ได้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 ไหม เหมือนไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ย โดนหรือไม่โดนวะเนี่ย มันกัดมันกัดไม่โดนอ่ะเฮ้ยมันกัดเราไม่เข้าเลยนั่นน่ะ โดนครับโดนครับจังหวะนี้เออลงเลยลงเลยข้างล่างเลยสองร้อย สองร้อยแล้วสองร้อยสองร้อยได้ไหมได้อยู่ไหมสองร้อยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวได้อยู่ไหมเลือดเราเยอะเจ็ดพันโดนมันหนีแล้วมันหนีแล้ว หนีแล้วมันหนีแล้ว สวยสองร้อยสองร้อยได้ได้ตรงได้ตรงได้เออเรียบร้อยโอ้โห ได้ทุกคนเดี๋ยวว่ามันออกเกมครับผมอดเลยจังหวะนี้โอ้โหสู้ได้อยู่นะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าเลือดเรามีตั้งเท่าไหร่เนี่ยเลือดเรามีตั้ง เจ็ดพัน น่ะใช่ไหมถ้าเต็มอ่ะโอ้โหก็ถือว่าตึงอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าเมื่อกี้โอ้โหติดบลีดมาเต็มๆเลยนะครับจังหวะนี้นะไหนดูซิแถวนี้มีคนหรือเปล่าโอ้โหกลางแมปไม่มีคนอีกแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมว่าผมน่าจะเดินทางไปตรงทะเลทรายดีกว่านะครับน่าจะมีคนอยู่แถวนั้นเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าแถวนั้นเนี่ยจะมีตัวอะไรให้เราไปแบบไปดูบ้างนะครับผมนะถ้าบอกว่าไปตีเนี่ยน่าจะไม่รอดนะเอาว่าไปดูกันแล้วกันนะครับผมนะโอ้โหดูดิดีนะเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ไปตีอ่ะข้างหน้าเนี่ยมีทางด้านของจีโอทารอกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็โว้วกองเนื้อเยอะชะมัดเลยเว้ยตรงนี้แล้วก็มีทางด้านของโคราทอสอีกต่างหากนะครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเว้ยไม่อยากจะเสี่ยงเลยนะครับจังหวะนี้เราถอยมาก่อนดีกว่าขออนุญาตถอยไปโดบอาหารดีกว่าทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้คือโดบอาหารนิดเดียวเองยังไม่ทันอิ่มเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างครับ ในน้ำก็อันตรายครับผมจังหวะนี้โอ้โหไปดีกว่าตรงนี้ก็มีครับโอ้โหสองตัวทุกคนมีสองตัวเลยนะครับตัวรายเดือนเนี่ยเฮ้ยหนีก่อนนะงั้นหนีก่อนผมว่าผมน่าจะสู้ไม่ไหวว่ะเอาเป็นว่าเรามากินเบอร์รี่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับนี่ไม่ใช่เบอร์รี่ดิเป็นต้นอ้อยหรืออะไรไม่รู้แหละนะครับต้นอ้อยก็แล้วกันแต่มันเขียนว่าเบอร์รี่นะครับทุกคนแต่มันเหมือนกับต้นอ้อยมากกว่านะครับ <laughs> ตัวอะไรกำลังมาเฮ้ยเฮ้ยว่าไงเพื่อนตัวอะไรนั่นน่ะเฮ้ยตัวอะไรเว้ยเฮ้ยตัวเล็กๆนะครับไม่รู้ตัวอะไรเนี่ยกำลังวิ่งมาหาหมาหรืออะไรนั่นน่ะเฮ้ยน่าจะหมาเหรอ อะไรก็ไม่รู้นะครับปล่อยมันไปก็แล้วกันโอเคไปครับเดินทางกันต่อครับตอนนี้โอ้โหนี่ก็คือแผนที่ใหม่นะครับผมตรงนี้เลยก็ถือว่าเขาออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ข้างหน้ามีโจทาล็อกครับผมเอาไงดีวะเราคงจะสู้ไม่ไหวหรอกนะครับโจทาล็อกเนี่ยเออดูซิแถวนี้มีใครหรือเปล่าแต่ว่าเฮ้ยเราอย่าลืมดูหลอดตรงนี้นะเดี๋ยวหลอดตรงนี้มันหายมันหมดแล้วเราจะชิบหายเอานะครับ โอเคมีใครไหมเอ่ยไม่มีเว้ยเฮ้ยข้างล่างมีอะไรให้กินไหมเออพูดเหมือนกับว่าเราเป็นตัวกินเนื้อเลยทุกคนแต่ว่าไม่ใช่เราเป็นตัวกินพืชนะโอ้โหไฮกอสครับจังหวะนี้ไม่น่ารอดผมบอกเลยผมไม่น่ารอดถ้าลงไปเจอไฮกอสแบบนี้แต่ว่าเมื่อกี้มีทางด้านของเคนดี้เบบีว่ะไปไหนแล้ววะน่าจะอยู่แพ็คเดียวกันก็เป็นไปได้นะเอ้ยลงน้ำก่อนตอนนี้กำลังจะขาดอากาศแล้วปึ๊บนี่เรียบร้อยครับผมสวยงามเฮ้ยในน้ำมันก็ถือว่าไวดีนะใช้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มาไหนๆก็แล้วนะครับเดี๋ยวรอลองกดท่า Z ดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนี่ Dalghara ครับผมกด Z แล้วโอ้โห โคตรเท่เลยนะครับเป็นการกระพือปีกแบบนี้เลยนั่นเองนะครับกระพือปีกหรือว่ากระพือคีบวะน่าจะคีบมากกว่าเนาะโอเคแล้วก็ท่า X นะครับนี่หมอบทั่วไปเลยนะแล้วก็เสียงคำรามเป็นไง อ่าก็เสียงแบบเออเสียงแบบปลาเสียงอะไรอย่างนี้แหละนะครับฟังยากนิดนึงนะโอเคครับผมไปต่อดีกว่าทั้งนั้นเราไปดูตรงกลางแมปอีกสักครั้งนึงดีกว่าทุกคนว่าจะมีตัวอะไรบ้างเนาะซึ่งในน้ำนะครับเมื่อกี้เนี่ยมีทางด้านของตัวลายเดือนใช่ไหมเราคงน่าจะสู้ไม่รอดหรอกนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็พออยู่กับมันได้แหละมั้งถ้ามันไม่ตีเราอะนะเออแต่ว่าพูดอย่างนี้ทีไรก็คือโดนตีตลอดอะผมบอกเลยปึ๊บเออบินขึ้นดีกว่าผมว่าในน้ำดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะครับไปตอนนี้เรากลับมาที่เดิมอีกครั้งนึงดีกว่าทุกคนว่าจะมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าน่าจะมีนะไอตัวอีกาเมื่อกี้มันออกไปอะดูซิแถวนี้มีคนอยู่เปล่าเฮ้ยเซิร์ฟนี้ยังคนน้อยนะทุกคนเราก็แบบมาอารมณ์แบบบินเล่นชิวๆนะครับแล้วข้างหน้าครับผมตัวอะไรวะจะเอ๋วอร์เดนนี่วะวอร์เดนปะเอาเลยครับจังหวะนี้จะเอ๋อะโหล อเออเออโดนโดนโดนกัดเลยกัดเลยอยู่นี่ใช่ไหมเออเออโดนโดนกัดกัดเรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้โหเล่นนึกว่าจะเป็นตัวบินเอ้ยเป็นตัวกินเนื้อนะครับไม่ใช่นะเป็นตัวกินพืชนะโอเคพอดีเลยเอาเนื้อไปถวายก่อนกันละกันอย่างน้อยก็ได้คิวหนึ่งนะวันนี้ <laughs> เออแต่ก็ไม่มีคนจริงๆทุกคนเราก็เล่นแบบอารมณ์ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอามาถวายตรงนี้ก่อนโอ้โหพูดตรงนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะครับแล้วก็แนะนำนะใครอยากเล่นตัวละครแบบนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้เลยนะครับนี่ถ้ามีท่า grab ด้วยนะจะโคตรขี้โกงเลยผมบอกเลยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Dalghara นะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะฝากไว้เท่านี้แหละนะครับสำหรับการเล่น gameplay ของเจ้าตัวละครตัวนี้ใครอยากจะลองไปเล่นดูหรือว่าลองแต่งสีตามดูก็สามารถไปลองทำตามกันได้เลยนะครับทุกคนก็สำหรับ Creature of Sonaria วันนี้ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับทุกคนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ